ลองคิดภาพตามสินะคะว่าเปิดแอปขึ้นมาปั๊บเช็คตารางเรียนก่อนเลยค่ะ สแกน คิว อาร์ code เช็คชื่อไปได้ด้วย มีการเชื่อมกับแอปเป๋าตังได้ point เป็นส่วนลดได้อีกเป็นไงคะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ภายใต้โครงการที่เราเรียกว่า Digital University Transformation ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า UApp จะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของน้อง ๆ ทุกคน
ยุคนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ปรับตัวตามเทคโนโลยีให้ทันซีว่ามันก็ไปต่อยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เรื่องของเทคโนโลยีมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับทุกๆอย่างในชีวิตประจำวันของเราแล้วล่ะ วันนี้นะหนึ่ง case study ที่ซีอยากจะลุกขึ้นมาพูดถึงเลยก็คือเรื่องของสถาบันการศึกษาค่ะ เนี่ยมันเป็นพื้นฐานสำคัญของประเทศเราเลยล่ะ หลายแห่งปัจจุบันนี้ตอนนี้ปรับตัวมุ่งเข้าสู่เป็นมหาวิทยาลัยอัจฉริยะที่เรียกกันว่า Smart University แล้วซีก็เชื่อว่านักศึกษายุคนี้เนี่ยน่าจะคุ้นชินกันอยู่แล้ว สิ่งที่ติดตัวกับบัตรประชาชนเรานักศึกษาก็ต้องมีบัตรนักศึกษาเขาก็ต้องคุ้นชินอยู่แล้ว เพราะบัตรนักศึกษาเนี่ยปัจจุบันนี้นะคะเป็นเดบิต หรือมีการชำระเงินแบบ คิว อาร์ code ต่างๆ ที่ใช้ภายในมหาวิทยาลัย จริงๆ แค่นี้สิว่ามันก็อาจจะยังไม่ครบ loop ทั้งหมดนะ พอล่าสุดค่ะ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ จับมือกันกับธนาคารกรุงไทย มีการผลักดันสถาบันสู่ Digital University Transformation เต็มรูปแบบแล้วคราวนี้ อันนี้เขาเปิดอะไรใช่ไหม เขาเปิดตัว KMITL UApp แอปพลิเคชันนี้จะครบมากๆทั้งเรื่องเรียนไลฟ์สไตล์เพื่อเด็กนักศึกษาและก็บุคลากรของสถาบันเลยค่ะแหมพูดแบบนี้ก็ดูเป็นแบบรูปธรรมไปสักนิดนึง แต่พอพูดว่าเต็มรูปแบบจริงๆ ทุกคนตั้งคำถามค่ะว่าล้ำแบบไหนว่ามาสิคะพี่ซีเอางี้ลองคิดภาพตามสินะคะว่าการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยของคุณเนี่ยมันจะสะดวกแค่ไหน ถ้ามีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง เริ่มตั้งแต่ตื่นนอน เปิดแอปขึ้นมาปั๊บเช็คตารางเรียนก่อนเลยค่ะ วันนี้เรียนอะไรบ้าง เรียนกี่โมง ถ้าทำอย่างอื่นเพลินๆจนลืมเวลาก็มีการเด้งปุ๊บแจ้งเตือนเข้ามาในแอปพลิเคชันอ่าพอถึงเวลาเรียนก็แอปนี้เลยค่ะ สแกน คิว อาร์ code เช็คชื่อไปได้ด้วยเป็นไงคะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ตอนกลางวันคุณนั่งทานข้าวที่โรงอาหารแบบดิจิตอลเคลมได้เลยนะ ว่าถ้าลืมกระเป๋าตังค์หมดกังวลค่ะ เพราะตัวแอปพลิเคชัน KMITL UApp มีการเชื่อมกับแอปเป๋าตังค์ใช้จ่ายด้วยการสแกน คิว อาร์ code แบบไม่ง้อเงินสดเลยนี่ ทุกการใช้จ่ายนะ เข้าใช้ทุกวันได้ point สะสมไปเรื่อยๆ เป็นส่วนลดได้อีก ได้หมดนะ คือมันก็เอาไปลดแบบกินช็อปการเดินทางต่างๆ การร่วมมือกันครั้งนี้ ระหว่างสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ร่วมกันกับธนาคารกรุงไทย จะเป็นยังไง Smart University ในแนวคิดมีความล้ำขนาดไหน และทำได้จริงขนาดไหน เด็กจะใช้หรือเปล่า ไปฟังสัมภาษณ์กันค่ะ
ผมในฐานะตัวแทนของธนาคารกรุงไทย รู้สึกมีความยินดี และมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้มาจับมือร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในวันนี้ครับ ในการนำเทคโนโลยีของการบริหารจัดการ ภายใต้ของสถาบันให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพื่อความสะดวกทันสมัย ภายใต้แนวคิด Digital University Transformation เพื่อก้าวสู่ความเป็นมหาวิทยาลัยอัจฉริยะ และสังคมไร้เงินสดครับ รวมไปถึงความร่วมมือพัฒนา KMITL UApp แอปนี่ไง ครบทั้งเรียนและไลฟ์สไตล์เพื่อนักศึกษาและบุคลากรลาดกระบัง
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เป็นผู้นำในการทำเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านต่างๆ มาใช้ในการสร้างกำลังคนของประเทศ รวมถึงการพัฒนาองค์กรให้มีความสอดคล้อง และการใช้เทคโนโลยีในการเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษา บุคลากรและเจ้าหน้าที่ของสถาบัน ภายใต้โครงการที่เราเรียกว่า Digital University Transformation ผมในฐานะตัวแทนสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่สถาบันการเงินของประเทศ อย่างธนาคารกรุงไทย มาร่วมกันเป็นพันธมิตรในการพัฒนาองค์กรให้เข้าสู่โลกดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ และวันนี้น้องๆนักศึกษาก็จะได้ใช้ KMITL University Application หรือที่เราเรียกว่า KMITL UApp ที่มีการพัฒนาร่วมกันโดยการนำเอาความต้องการของน้องๆเป็นหลัก เพื่อให้ก่อประโยชน์สูงสุดให้กับน้องๆนักศึกษาของเรา
อยากรู้ไหมคะว่านักศึกษาเขาเป็นคนใช้งานเขามีความเห็นยังไงกันบ้าง ฟีเจอร์ไหนที่เขาชอบหรือตอบโจทย์
ตอนเทอมแรกเนี่ยที่ยังไม่มีแอปนี้เนี่ยผมจะทำตารางเรียนเอง ซึ่งผมก็ต้องไปหาแบบหาวิชาวิชาแล้วก็แบบมาเทียบเวลาเอา แต่ว่ามันมีฟีเจอร์ที่เป็นแสดงตารางเวลาเรียนแล้วก็แบบพวกกิจกรรมในแต่ละวันอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้แบบบางทีจัดแจงเวลาถูกในแต่ละวันครับ
แบบถ้าสมมติเราลืมเข้าคาบไหนก็เขาจะแจ้งมาครับว่าเราลืมเข้าอะไรอย่างงี้ครับ
ก็แต่ก่อนเนี่ยผมก็เวลาจะเช็คเกรดเนี่ยผมก็ต้องเข้าไปเช็คในคอมอย่างเดียวครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมสามารถเช็คเกรดเนี่ยใน UApp ได้แล้วครับผม
สำหรับตัว KMITL UApp นี้นะคะ นอกจากจะใช้เช็คเกรด เช็คตารางเรียนแล้วนะคะ ยังสามารถใช้จ่ายตามโรงอาหารหรือว่าร้านสินค้าทั่วไปได้ค่ะ สามารถใช้โดยที่ไม่ต้องพกเงินสดได้เลยนะคะ
KMITL UApp แอปนี้ไงเพื่อเด็กลาดกระบัง
KMITL UApp แอปนี้ไงเพื่อเด็กลาดกระบัง
และนี่ก็คือการ up level ชีวิตนักศึกษาติดยุคดิจิทัลจริงๆ ตอบโจทย์นะ ดูน่าสนใจมากๆนะคะ เรียกว่าเป็นต้นแบบของการเริ่มต้นในการพัฒนาที่ดีเลยทีเดียว มหาวิทยาลัยไหนที่สนใจแบบนี้ ภาคการศึกษาไหนที่อยากทำแบบนี้เช่นกัน อยากปรับตัวเข้ามาสู่แนวคิดของ Smart Education Smart University Smart School หรืออะไรก็ตามเต็มรูปแบบซีว่าลองศึกษาโมเดลนี้นะ แล้วเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางธนาคารกรุงไทยได้เลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีจะล้ำแค่ไหนหรือว่าไฮเทคแค่ไหนซีว่ามันก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับการพยายามจะทำให้ตอบโจทย์การใช้งานของคนจริงๆมากที่สุด ใช้งานจริงเนี่ยบางทีความล้ำมันไม่ได้ตอบอย่างเดียวนะ มันต้องสะดวก มันต้องสบาย และที่สำคัญที่สุดนะ ต้องปลอดภัยและเข้าถึงอีกด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้จะเป็นการ ยกระดับวงการเลยก็ว่าได้ เอาเป็นว่าถ้าใครมีข่าวอะไรที่น่าสนใจส่งผ่าน ซีผ่าน news at social lab dot co dot th นะคะ รอเรื่องราวดีๆในการอัปเดตให้คุณอยู่นะ